สวัสดีค่ะ มีคนมาถามอีกแล้วนะคะว่า ถ้าเราจะโอนเงินจากต่างประเทศเนี่ย ควรจะเลือกใช้ธนาคารไหนนะคะ คำถามง่ายๆนะแต่ตอบค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่า ข้อมูลที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยอะมากนะคะถ้าจะเปรียบเทียบกันว่าราคาถูกที่สุดเนี่ยโห คงต้องไปดูข้อมูลอีกเยอะนะคะ ทำไมถึงพูดอย่างนี้คะนะเดี๋ยวจะมาเล่าฟังนะคะ เวลาที่โอนเงินนะคะ หนึ่งคือต้องมีธนาคารส่งเงินใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ต้องส่งเงินไปที่ธนาคารตัวแทนหรือที่เราเรียกว่า corresponding bank นะคะ หลังจากนั้นcorresponding bank เนี่ยก็ต้องส่งเงินไปที่ ธนาคารรับเงินนะคะเงินถึงจะเข้าบัญชีของลูกค้านะคะ และทุกคนต้องรู้นะคะว่า ทุกครั้งที่เงินของเราผ่านธนาคารพวกนี้นะคะ เก็บค่าธรรมเนียมหมดค่ะ ก็แล้วแต่แต่ละธนาคารเขาประกาศในประเทศของเขานะคะ เราต้องดูด้วยนะว่าธนาคารที่เราเป็นลูกค้าอยู่เนี่ยที่เราใช้บริการนะคะเขามีสาขาต่างประเทศไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีสาขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณก็ เลือกธนาคารนั้นไปเลยนะคะเพราะอย่างน้อยๆคือมันไม่ต้องไปวิ่งหาหลายๆธนาคารกว่าจะมาเจอธนาคารปลายทางที่เมืองไทยนะคะ เพราะทุกครั้งที่มีการวิ่งหาธนาคาร ไปเนี่ย จะมีค่าธรรมเนียมตลอดเลยนะคะเนี่ย เช่นสหรัฐอเมริกานะถ้าไปโอนเงินที่ธนาคารนะคะส่วนใหญ่ค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่50เหรียญนะคะทีนี้ พอผ่านธนาคารตัวแทนนะคะ เขาก็เก็บค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ เขาก็ส่วนใหญ่ก็จะเก็บประมาณ 10-15 เหรียญนะหรือ20เหรียญแล้วแต่ที่เขากำหนดนะคะทีนี้คือเงินที่โอนไปที่ธนาคารตัวแทนเนี่ยก็จะโดนหักไว้นะคะจากยอดเงินโอนนะคะนอกเสียจากว่าในสวิฟเนี่ยมีระบุนะคะว่า ค่าธรรมเนียมนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างจ่ายเนี่ยส่วนใหญ่ธนาคารตัวแทนเนี่ยเขาจะหักจากยอดเงินโอนเลยนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยเขาถึงจะส่งให้กับธนาคารรับเงินนะคะ นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำไมหลายๆคนชอบบ่นว่าเอ๊ะทำไมเงินที่เราได้รับเนี่ย มันโดนหักไปเยอะนะคะมันจะโดนผ่านพวกนี้ค่ะ และวันนี้นะคะถ้าเกิดว่า คุณไปผ่านธนาคารตัวแทน2ธนาคาร3ธนาคารเนี่ยโอ้โหคุณก็จะโดนหักไปเรื่อยๆนะคะ กว่าเงินจะถึงธนาคารปลายทางนะคะ และธนาคารปลายทางที่เมืองไทยเนี่ยเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะคะส่วนใหญ่ค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่นะคะก็คือ 0.25% ขั้นต่ำ200ถึง500มันก็จะอยู่ในเรทระหว่างนี้นะคะบางธนาคารเนี่ยก็จะเก็บเป็นยอดไปเลยนะคะเขาจะไม่ได้สนใจว่า เก็บเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือยอดละ300บาทหรือว่า330บาทนะคะ ทีนี้ เวลาที่เราให้ข้อมูลกับผู้ส่งเงินนะคะ พยายามให้ข้อมูลที่สมบูรณ์กับคนส่งเงินนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณให้ข้อมูลที่สมบูรณ์ถูกต้องไปเนี่ยและไม่ต้องไปผ่านธนาคารตัวแทนเยอะนะคะโอกาสที่จะโดนหักค่าธรรมเนียมหลายต่อเนี่ยมันก็จะน้อยลงใช่ไหมคะ อย่างเรามาดูนะคะทีนี้คือเวลาที่เราโอนเงินเราก็ต้องดูที่สกุลเงินด้วยนะคะมันไม่ใช่ว่าเหมือนกันหมดทุกประเทศนะคะเพราะฉะนั้นคือแอดมินจะไม่บอกคุณว่าธนาคารไหนดีอ่ะเพราะว่ามันตอบไม่ได้มันแล้วแต่สกุลเงินด้วยนะคะแล้วแต่ บัญชีของคุณว่าอยู่ที่ไหนนะแล้วแต่คนส่งเงินอีกนะว่าเขาไปส่งที่ไหนแบงค์ที่เขาใช้บริการอยู่นะใช้กับใครนะฮะแล้วไอ้แบงค์ส่งเงินกับแบงค์ปลายทางเนี่ยแบงค์รับเงินนะคะเขามีธนาคารตัวแทนที่เดียวกันหรือเปล่านะก็คือไอ้สองแบงค์นี้เนี่ยมันต้องไปเปิดบัญชีที่เดียวกันนะคะมันถึงจะชำระเงินกันได้นะคะถ้าเขาไม่ได้เปิดบัญชีที่เดียวกันเนี่ยก็คือเขาก็ต้องยิงไปหาธนาคารตัวแทนของเขาธนาคารตัวแทนของเขาก็ต้องยิงไปหาอีกธนาคารตัวแทนที่คือกว่ามันจะหาเจอนะคะอันนี้แหละก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้โดนหักค่าธรรมเนียมนะคะ อย่างเช่นแบงก์สีเขียวนะคะเขาก็จะ มีแจ้งไว้ในข้อมูลการโอนรับเงินโอนของเขาเลยนะคะว่า corresponding bank ของเขาเนี่ย ใช้ของแบงก์ไหนบ้างนะคะที่รับเงินโอนจากอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ธนาคารในเมืองไทยทั่วไปเนี่ยก็จะไปเปิดบัญชีกับ Wells Fargo นะ JP Morgan Chase Bank นะและ Bank of America Bank of New York นะคะแล้วแต่ว่าธนาคารเนี่ยเขาจะไปเปิด บัญชีไว้ที่ไหนนะคะคุณก็ไปถามเขานะ ถ้าคุณได้คำตอบมาว่าcorresponding bank ของแบงก์ ในเมืองไทยที่คุณใช้บริการอยู่เนี่ย เขามีบัญชีกับ JP Morgan Chase Bank นะคะ คุณให้คนที่ส่งเงินเนี่ย ถ้าเขามีบัญชีของ Chase Bank นะคะให้เขาส่งที่ JP Morgan Chase Bank เลยแบบนี้แหละนะคะคุณก็จะไม่โดนหักหลายต่อนะคะและระยะเวลาการโอนเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะคะส่วนใหญ่ถ้าไม่ต้องไปหากันหลายต่อแบบนี้ค่ะก็คือภายใน3วันอะเงินก็น่าจะถึงปลายทางนะคะแต่ถ้าหากันไม่เจออย่างเงี้ยค่ะ ก็ แต่ละแบงค์คุณก็นับไป1วันทำการ1วันทำการไปเรื่อยๆนะคะ และอย่าลืมนะคะ ในแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีวงเงินกำหนดด้วยนะคะว่ายอดเงินเท่าไหร่เนี่ยต้องรายงานต้องขอเอกสารหรือต้องถามวัตถุประสงค์ของเงินโอนนะคะ อย่างเช่นในเมืองไทยเนี่ยถ้ายอดเงินโอนเท่ากับหรือมากกว่า 50,000 เหรียญขึ้นไปเนี่ย เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาจะต้องสอบถามก่อนหรือขอเอกสารประกอบนะคะว่าเงินก้อนที่โอนเข้ามาเนี่ยมีวัตถุประสงค์ของเงินคืออะไรนะคะมันก็แล้วแต่นะคะก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราได้เงินก้อนนี้มา เป็นค่าอะไรนะคะมันมีทั้งค่าสินค้านะถ้าคนที่ทำการค้าจะเป็นค่าสินค้า หรือเงินให้เปล่านะพวกเงินเสน่หาอะไรพวกนี้คือเงินให้เปล่านะหรือไม่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายครอบครัวนะอย่างเช่นสามีส่งให้ภรรยาหรือภรรยาส่งให้สามีนะคะหรือเป็นรายได้ของตัวเองจากต่างประเทศนะคะคุณก็แจ้ง วัตถุประสงค์ของเงินเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่เขารับทราบนะคะ ส่วนอัตรารับซื้อนะคะ ของแต่ละธนาคารเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใกล้เคียงกันหมดนะคะ และแต่ละวันเนี่ยก็จะมีรอบของเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะบอกว่าธนาคารนี้ให้เรทดีธนาคารนั้นให้เรทดีส่วนใหญ่ก็คือ เอ็มมินว่ามันไม่ต่างกันเยอะนะคะเพราะทุกธนาคารอะเวลาเราประกาศเรทพวกนี้ค่ะเราจะไปดูนะคะว่าไอ้แบงก์อื่นเขาให้เท่าไหร่นะคะถ้าเราไปตั้งราคาถูกกว่าเขาหรือแพงกว่าเขาเนี่ยลูกค้าก็ complain หรือไม่ก็ไม่ใช้บริการของเราถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่นะก็จะใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะต่างกันเฉพาะช่วงที่เขากำลังเปลี่ยนรอบนะคะ นะ และช่วงที่อัตราแลกเปลี่ยนผันผวนเยอะนะคะอันนั้นแหละคุณจะต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ จะใช้บริการ ธนาคารไหนนะคะเอาที่ตัวเองสะดวกที่สุดนะคะเพราะค่าธรรมเนียมเนี่ยมันต่างกันไม่เยอะนะคะ ก็คือ100 200นะคะ นะนอกเสียจากว่าบัญชีต่างจังหวัดนะคะอันนั้นคือคุณต้องไปสอบถามอีกทีหนึ่งว่ามีการเรียกเก็บเพิ่มไหมคะนะ ส่วน ธนาคารตัวแทนหรือ corresponding bank เนี่ย ของทั้งธนาคารส่งเงินและของธนาคารรับเงินเนี่ยอาจจะเป็นแบงก์เดียวกันก็ได้หรืออาจจะเป็น แบงก์ต่างกันก็ได้นะคะก็ยกตัวอย่างของสกุลเงิน US นะคะ สมมุติว่าธนาคารส่งเงินของคุณเนี่ยมีบัญชีกับ JP Morgan Chase Bank ใช่ไหมคะ แต่ธนาคารรับเงินเนี่ยอาจจะมีบัญชีกับธนาคาร ของ Bank of America อันนี้แหละค่ะก็คือ เขา ของ Chase Bank กับอเมริกาเนี่ยเขาก็ต้องไปชำระเงินระหว่างกัน ระหว่างธนาคารกันอีกทีหนึ่งนะคะในส่วนของลูกค้าเนี่ยเราก็แค่รู้ไว้ว่า เวลาที่จะแจ้งข้อมูลนะคะนะนอกจากแจ้งข้อมูลของเราเองนะคะอย่างเช่นชื่อนามสกุลนะคะเลขที่บัญชีที่อยู่ธนาคารที่อยู่แบงก์ไปแล้วเนี่ย แจ้ง corresponding bank ไปด้วยนะคะเพื่อที่ว่า จะได้สะดวกกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาทำงานนะคะไม่ต้องไปยิงไปทั่วนะคะนะ ก็จะได้รับเงินเร็วขึ้นนะคะ โอเคจ้าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ฝาก คำถามไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ